ตักตักตัก เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ INSIDE ใน part ที่ 2 แล้วนะฮะ ต่อจาก part แรกนะครับ ที่เราได้พาน้องวิ่งหนีหมา กระโดดมาอยู่ในโรงงานตรงนี้นะ โอเค เราจะไปกันต่อเลย ไป เอ้าหมาวิ่งไล่อยู่เหรอ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มาถึงผมก็ตายเลยอ่ะทุกคน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอโทษนะหนุ่มน้อย โอเค เตรียมตัว 1 2 3ไป เราจะล้อหลอกน้องหมาให้วิ่งลงก่อน โอเค เยี่ยม น้องหมาวิ่งกลับมา ทันปะเฮ้ย ทันทันทัน เฮ้ย บาย เริ่มเกมมาก็ไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ เอาใหม่ใหม่ไป โอเค ไป โอเค เยี่ยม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  let's go เฮ้ยจุ๊บ โอเค ไปเลยฮะ ไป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  อะไรนะ ผมจะไม่พาน้องตายเนี่ย part ที่แล้ว ผมบอกใน part แรกว่าผมจะพาน้องตาย สุดท้ายผมทำน้องตายหมดทุกคน โอเค ข้างหน้ามีกล่อง ไปนะ ชึบ ไป ปึ๊กมันติดเลยครับ เราดูก่อนว่าข้างหน้ายังไงต่อ เรากดสามารถเหยียบปุ่มนี้เพื่อเปิดประตูได้นะฮะ แล้วก็ ต้องใช้กล่องไง ถูกต้องแล้ว จัดไป จัดไป โอเค เยี่ยม let's go เฮ้ย เดี๋ยว ถ้าเราไม่มีกล่องเราจะก็ขึ้นไม่ได้เหรอ ถ้าเราไม่มีกล่องเดี๋ยวนะ เรามีกล่องแล้วก็สามารถขึ้นเจ้านี่ได้ แต่เราจะไม่สามารถเปิดประตูได้ โอเค นะ ผมขอติ้งแป๊บนึง รู้สึกผมจะติ้งนิดนึง อันนี้มันสามารถลากได้ปะ อ๋อ เดี๋ยวนะ โอเค โอเค ผม คิดออกแล้ว <laughs> ผมคิดออกแล้ว คิดออกแล้ว เดี๋ยว เราขึ้นอันนี้ปุ๊บ ดันรถกลับไป เราจะมากระโดดขึ้นไอ้เครื่องควบคุม มนุษย์ตรงนี้ฮะ แล้วเราก็ใช้กล่องเอาไปวางตรงนั้นเพื่อเปิดประตูไป โอเค เยี่ยม แน่นอนจริง สุดยอด โอเค ไปกันเลยพวก อิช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  โอเค ไปโลด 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 เยี่ยม เยี่ยมเลย เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ถ้าเราอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็ ชึบ เฮ้ย นี่มันเป็นการควบคุมแบบต่อเนื่อง ถ้าเราเดินมันจะหล่นใช่ไหม เดี๋ยวนะ อันนี้ขึ้นเหรอ จุ๊บ เฮ้ย เอ้า นี่เหรอ โอเค ถอดปึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวล่วง เดี๋ยวล่วง อ๋อ แล้วก็ควบคุมคนนี้ต่อฮะ เฮ้ย ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ไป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  เขาเขียนแบบถอยหลังด้วย แข็งแกร่งจัดๆ ผมคิดว่าเขาไม่ใช่คนนะ รู้สึกได้ว่าเหมือนเป็นหุ่นนะ เนี่ย โอเค อันนั้นคืออะไรเอ่ย ดูสิ ปึ๊บ อ๋อ เปิดประตูข้างล่าง เฮ้ย อ๋อ เราต้องลงไปหรือเปล่า ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สายตาผมไม่ค่อยดีเลยนะ ไม่ใช่ปล่อยลงไปปุ๊บน้องลงไปลงขอบเลยนะ เรียบร้อยเลยนะ รู้เรื่องเลย โอเค ไป เอ้า เดี๋ยวผมถอดหัวยังไงวะ โอเค หนึ่ง สอง สาม ไป เฮ้ย โอ้ย โอเค เยี่ยม โอ้ย น้ำ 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 จะมีตัวอะไรอยู่ในน้ำปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมไม่ค่อยถูกกับน้ำด้วยดิ ทางนี้ขึ้นได้หรือเปล่า ไปไม่ได้แฮะ ทุกคนเคยเป็นบ้างเวลาแบบเราไปว่ายน้ำใช่ไหม แล้วเราจะต้องแบบว่าเท้ามันจะวิวๆอ่ะ ปกติถ้าเราไปว่ายที่สระใช่ไหม ปกติเราไปว่ายที่สระ มันก็จะเห็นแบบพื้นใสๆเลย เราจะเห็นเท้าตัวเอง เราจะรู้สึกได้ว่าใต้น้ำไม่มีอะไรเว้ย แต่เนี่ยผมรู้สึกได้ว่ามัน <laughs> เหมือนใต้น้ำจะมีอะไร เอ้าเดี๋ยวนะเราไปไหนต่ออ่ะ เอ้ยทางนี้ไปไม่ได้ฮะ เดี๋ยวนะ เราต้องดำน้ำดูหรือเปล่า ไป โอเคเยี่ยม เดี๋ยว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 ขึ้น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  เราดำน้ำนานไม่ได้เดี๋ยวตาย โอเค คือยังไงอ่ะ น้องน้องน้องแป๊บนึง หรือเราต้องการแผ่นไม้นี่เพื่อกระโดดขึ้นทางขวา ใช่ไหม ผมคิดก่อน เอ๊ยยังไงกันนะ โอเคเดี๋ยวดูสิไปได้ปะ ฮึบ โอเคเยี่ยม สามารถไปได้ทุกคน ชึบ โอเค ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มันคือห้องอะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นห้อง ข้างนอกมันเหมือนข้างนอกมันเป็นอะไรนะ ผมมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ โอเค ปุ่มสีแดงนี่มันช่างยั่วยวนและน่ากดจริงๆนะ ปึ๊บน้ำลด เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ปึ๊บ คืออะไรอ่ะ น้ำลด แล้วยังไงต่อ เอ๊ะ แอบงงเบาๆแล้วก็กดเนี่ย เฮ้ยน้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้น โอเคเราต้องลอยตัวตลอดเวลา นี่เหรอ อ้าวมีโซ่ด้วยว่ะ จัดไป เดี๋ยว มันกระโดดไม่ถึงดิ เอ๊ะ อ้าว แล้วเราก็ต้องลงไปกดไอ้ปุ่มนั่นใช่ป่ะ ไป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  เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เอาใหม่ หนึ่งสองสามฮึบ โอเค แทบตาย ปึ๊บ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  ไม่มีแสงสว่างด้วย โอเค เฮ้ย เอาเป็นแสงไฟจากข้างนอกเหรอ ตอนนี้มืดแล้วเหรอทุกคน เอาเฮ้ยตู้นี้มัน ดึงได้ด้วยวะ เฮ้ย แปลว่าข้างนอกมันมืดแล้วใช่ไหม ถึงมีแสงไฟส่องมา มันเหมือนเป็นแบบ แสงไฟแบบตรวจตาไหม หรือถ้าคิดในทางที่ดีคืออาจจะใกล้ท่าเรือก็ได้ทุกคน เพราะท่าเรือมันจะมีเขาเรียกนะ หอไฟ หอที่เขาส่องไฟแบบ ให้เรือมาจอดเทียบท่าเนี่ย นึกออกไหม ผมพูดไปเรื่อยเลยวะ ไว้เงี้ย เอาไว้ อ๋อ ไว้เราปีนขึ้นโซ่หรือเปล่า แล้วลงไปกด ให้น้ำมันขึ้นอีกรอบนึง ถูกต้อง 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 ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวผมอยู่ไหน เอ้า โอเค โอ้ย ตกใจ ผมนึกว่าจะจมน้ำตายแล้ว โอเค ไป ฮึบ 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 หนุ่มน้อยคนนี้นี่เขาเก่งทุกอย่างจริงนะ ตั้งแต่แบบวิ่ง เฮ้ย มีรถไฟด้วย เฮ้ย เฮ้ย มีคนด้วยนะบนสถานีรถไฟอ่ะ เฮ้ย เราอยู่ใกล้ชานเมืองป่ะ อาจจะมีแบบว่าคนที่สามารถช่วยเหลือเราได้อ่ะ เฮ้ย อยู่ข้างล่างดิ มีคนเต็มเลยอ่ะ อ๋อ นี่ไงไฟที่เราเห็นที่มันส่องมา ปึ๊บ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  จะบอกนะต้องหลบไฟใช่ปะ ใช่ไหม ทุกคน ไปทางไหนอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ย แล้วเราเอากรงนั้นลงมา เพื่ออะไรนะ เยี่ยม ไป อ๋อ เพื่อเราจะข้ามไปทางนู้นหรือเปล่า เฮ้ย ไอ้ประมาทไม่ได้เลย แต่ผมก็อยากรู้นะ เกิดเราโดนไฟจะเป็นไงวะ อย่างตอนที่อยู่ ชั้นใต้ดินเราโดนปืนช็อตใช่ไหม อันนี้เราจะโดนอะไรอยากรู้จัง โอเคไป เฮ้ย โอเคเยี่ยม สวัสดีทุกคน เฮ้ย ไม่มีไฟแล้วอ่ะ มาถึงนี่ด้วย เฮ้ย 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 อุ้ย อุ้ย ถึงนี่ด้วยเหรอ โอเคไป เฮ้ย โอเค เหมือนพื้นที่ตรงนี้มันจะน้อยนะ โห แล้วพื้นที่ที่เป็นเงามันน้อยดิทุกคนเห็นปะ โอเค โอเค เยี่ยม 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 โห มีไฟข้างหน้าอีกเหรอ โอเค แล้วลองเปิดฝาท่อถูกปะ ถูกไหม ไม่รู้อะ ผมเอะใจ โอเคอุ้ยเยี่ยม แล้วถ้าเกิดปรากฏว่าเราต้องวิ่งไปทางขวา ถ้าผมมัดผิดทางนะใช่ไหม อันนี้มีอะไรปะ โอเคไม่มีอะไร ไปเลยน้อง วิ่งโลดวิ่งโลดเฮ้ยเดี๋ยว โหเดี๋ยว มันไกลไปปะ ลองโดดถึงปะ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยถึงได้อยู่ได้อยู่ ชึบอ้าวขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะ แปลว่าเราต้องลงข้างล่างใช่ไหมเฮ้ย สูงไปปะเดี๋ยวน้องเจ็บ ทางนี้ทางตันครับ ไปครับไปครับ ปึ๊บ ชึบ เราต้องลงข้างล่างแน่นอน ดูจาก สถาน นี่มันคือชั้นใต้ดินป่ะ ใช่ไหมทุกคน นี่มันท่อระบายน้ำอ่ะ มีรถไฟที่ถูกทิ้งร้างด้วยครับ ชึบ โอเค ทางนี้ทางตันนะ ต้องลงไปทางขวาดูครับ ตกลงสถานที่นี้มันเป็นสถานที่ที่ถูกทิ้งร้างจริงไหมเนี่ยแต่มันมีรถไฟนะเมื่อกี้ที่เราเห็นกันใช่ไหมมีรถไฟอยู่ข้างบนเนี่ย เอ้ยมันคืออะไรกันเนี่ย สถานที่แห่งนี้ดูรู้สึกว่า มีบางอย่างที่ผิดปกติจัดๆเลยนั่นมันหมานี่หว่า ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว หมามันกำลังกินอะไรอ่ะ มันกินอะไรก็ช่างสิเฮ้ยเฮ้ยวิ่งมาหาเราเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันไปไหนอ่ะ ทุกคนเห็นปะ ผมตกใจนะนึกว่าวิ่งมาหาเราผมผวานะ โอเค หมุน โอ้ยลงน้ำอีกแล้วไม่ชอบเลย น้องเราต้องเปียกอีกแล้วเนี่ยน้องน่าจะไม่สบาย ใช่ไหมผมไม่ชอบน้ำเลยว่ะ ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรใต้น้ำอ่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยหมามามาเฮ้ย เฮ้ย เอ้ามันว่ายน้ำได้ด้วยเหรอ บ้าเอ้ย อย่าบอกนะดำน้ำได้โอ้โหมันดำน้ำได้ทุกคน หมามันดำน้ำได้วิ่งดิครับวิ่งดิครับวิ่งดิครับโอ้โหวิ่งวิ่งโลดวิ่งโลด ไปไงไปไงโอ้โห โอ้ยเย่ โอเค เอ้าชิบหายโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้โหเดี๋ยว กินเมื่อกี้ไม่อิ่มเหรอ บ้าเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ โอ้เดี๋ยวนะ มาอย่างเร็วมากทุกคน วิ่งเลยวิ่งเลย น้องวิ่งน้องน้องวิ่งน้องวิ่ง น้องวิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ มันไปอดอยากมาจากไหน โอเค โอเค ผมว่าล่อมันลงน้ำเหมือนเมื่อกี้ work สุด มาเล่นน้ำกันนะเจ้าหนูนะ มาเลย มาเลย ฟึบ มาเล่นน้ำกัน เล่นน้ำกัน เรารู้ว่าเจ้าลงน้ำได้ โอเค เยี่ยม ระหว่างที่เจ้ากำลัง ว่ายน้ำอยู่นั้น เราก็จะขึ้นไปแล้ว จะไม่รอ นี่ วิ่งมาอย่างเร็วมาก วิ่งอย่างเร็วมาก วิ่งฟืบ ไม่รอ ไม่รอ วิ่ง วิ่ง วิ่งน้อง วิ่งน้อง วิ่ง มันมีเพื่อน มันมีเพื่อน เฮ้ย อย่าบอกนะมันปีนตะข่ายได้นี่สุดยอดเลยนะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว มันวิ่งมาทางนี้ วิ่งมาทางนี้ ใช่ไหม โอเค โห เราต้องดึงแผ่นไม้เลยนะ โห วายอยู่ทางนี้ วาย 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 วิ่งเร็ว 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 ชึบ มันจะรู้ป่ะว่าเรามาทางนี้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันรู้ เฮ้ย มันรู้ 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 โอ้ย หมามันฉลาดกันนะเนี่ย เออ มานี่ มานี่ มานี่เจ้าหนู ทางนี้ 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 โมโม โม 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 ทางนี้ ทางนี้ มา เยี่ยม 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 ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย เฮ้ย ไม่โดน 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 ไป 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 โอเค แผ่นแรก โอ้โห แม่งก็จะได้ทีละแผ่น มันมี3แผ่นมั้ง ไม้อะ มานี่ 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 นี่ โอ้ย เป็นผมเหนื่อยหอบตั้งแต่ปีรอบแรกนะ นี่ดู ดู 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 เอาจริงในชีวิตจริงนี่ผมเป็นคนชอบหมามากเลยนะ แต่ผมรู้สึกว่าหมาอันนี้มันไม่น่ารักเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ไม่เหนื่อยกันบ้างหรอ ขี้เกียจมัน ขี้เกียจบ้างก็ได้นะ อื้อหือ วิ่งไหนอะ ขยันเกิน มา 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 อื้อหือ มา มาเลย มาเลย อุ้ย บาย บาย มาแล้ว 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 เฮ้ย ผมว่าเมื่อกี้เข้าได้ป่ะ หรือว่าต้องดึงอีกแผ่นหนึ่งเปล่าวะ โอเค เหนื่อยแทนน้องว่ะ มา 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 มาเลยเจ้าหนู เจ้าเลยเจ้าหนู เยี่ยม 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 ดีมาก ดีมาก โอเค ไม่มีเวลาเล่นกับพวกเจ้าแล้วนะ โอเค สวย เฮ้ย โอ้โห ถ้าวิ่งมาอีกนี่ผมก็ถือว่ายอมมากเลยนะ เราไปทำอะไรให้น้องโกรธอ่ะ เฮ้ย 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 เอา ผมว่าแล้ว ตั้งแต่เริ่ม part 2มาก็พาน้องตายอยู่เรื่อยไปเลยนะ ไปเร็วน้อง พี่จะพยายามไม่ทำให้น้องต้องตายนะ โอเค แต่น้องต้องเชื่อใจพี่นะ น้องต้องให้อภัยพี่ ถึงแม้ว่าพี่จะทำให้น้องต้องตาย แต่ว่า พี่ก็เฮ้ยมีคนด้วย ข้างหน้ามีคน มีคน มีเรือดำน้ำครับ มีคนขึ้นมา ยังไงครับเนี่ย เฮ้ยแต่เหมือนคนพวกนี้เขาไม่ได้ใส่หน้ากากนะ ใช่ไหม เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะ หรือเปล่า ไปแล้ว เห็นปะไม่เห็นมั้ง ไม่เห็น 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 โอเค ขอยืมเรือหน่อยนะ คุณลุง จะเรียกว่าคุณนะหรืออะไรดี ไม่รู้เหมือนกัน แต่ขอยืมหน่อยแล้วกันนะ เยี่ยม ไปเลย let's go เย้ เราต้องไปไหนอะ สำรวจเหรอ สำรวจใต้ท้องทะเลลึกว่ามันมีอะไรที่มันผิดปกติหรือเปล่านะ ไม่ชอบเลย ให้ลงมาทำไมก่อน และไอเรือนี้มันมีแบบว่าน้ำมันหมดไหม ผมจะโคตรไม่ชอบเลยนะ ลงไปอีก เฮ้ย ลงมาทำไมกันเนี่ย เฮ้ย มีประตูครับ ใช่ไหม ไปไม่ได้ครับ ไม่ไปได้ ไปได้ โอเค โอ้ ที่นี่ไหนเอ่ย ข้างหน้าทางตัน ลงได้อีกปะ เหมือนจะลงไม่ได้แล้วฮะ ข้างล่างก็ตันเหมือนกัน โอเค ขึ้นไปครับ เอ้า เดี๋ยว เอ๊ะ เอาติดแล้วอ่ะ แล้วเราจะลงไงอะ ลงได้บ่ ลงได้บ่ ลงไม่ได้นี่นะ เอากลับไม่ได้ด้วย เอ๋ เดี๋ยวนะ นี่มันคืออะไรกันนะ เอ๊ะ เอ้า อะไรกันเนี่ย ถ้างั้น หรือยังไงให้เราทำอะไร หรือเราต้องออกจากเรือนี่หรือเปล่า หรือผมเข้ามาผิดทางวะ เฮ้ย แต่มันกลับออกไปไม่ได้แล้วอ่ะ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ประตูนั้นมันเปิดไม่ได้ แล้วดูทางนี้สิ ทางนี้มันเป็นผนังเปล่าๆ เฮ้ย อ๋อ มันพุ่งชนได้ โห ผมก็ไม่รู้ โห เปิดแมปจัดๆ ไปไหนแล้วเนี่ยทีนี้ มันต้องมีอะไรในนี้นะข้างล่างอะ ผมรู้สึกไม่โอเคเลยว่ะ ขนลุกก็ตอนเนี้ย ขึ้นได้ปะขึ้นไม่ได้ด้วย โอ้โหตายตกลงไปเรื่อยๆไป อยากให้ลงก็จะลงให้นะ เฮ้ยมันลึกมากเลยทุกคน มันเหมือนมันจะมีอะไรเลย ใช่ไหม พยายามอย่าให้มันมีอะไร ต้องลงไปปะเฮ้ย ข้างล่างมีแสงไฟ คืออะไรเอ่ย ดูซิ มันมีแสงไฟและลอดมาจากข้างในอ่ะ ปุ้งเข้าให้ สำรวจ ผมเหมือนเล่นเกมโจรสลัดเลยวะ เรากำลังดำน้ำเพื่อมาหาขุมทรัพย์บางอย่าง เดี๋ยวต้องลงอีกนะเริ่มมืดแล้วนะ ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลยอย่างยิ่ง ไม่ชอบเลยอย่างมาก นี่ไงมีทางอีกครับ ปุ้งเรียบร้อย เฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ ตกใจผมนึกว่าไฟกระพริบของเรือ โอเคนี่ไง มีผนังอีกไป let's go ปุ้ง โอ้ เครื่องยนต์จะดับปะเนี่ย let's go ไป โอ้เดี๋ยว โอ้ขอโทษขอโทษผมชนผิด หนึ่งสองไป let's go yeah yeah เข้าไปได้ยังไม่ได้เหรอ โหเดี๋ยว มันเป็นลูกกรงนะผมจะเข้าไปได้จริงปะเนี่ย ผมว่าน่าจะไม่ใช่ว่ะเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนได้ปะ โอ้ขึ้นข้างบนได้ก็ไม่บอก เอ๊ะเดี๋ยว ไม่ปลอดภัยผมไม่ปลอดภัย ผมขออยู่ในเรือลำนี้ก่อน ทางนี้คือตันนะโอเค โอเคโอเค เหมือนเราจะต้องไปข้างหน้าถูกปะ อ๋อผมรู้แล้ว เรือเข้าไม่ได้แต่หมายความว่า เราสามารถเข้าได้นะ ข้างล่างเนี่ยไป ใช่ไหมถูกต้องวะเฮ้ยถูกต้อง แม่นแล้วแม่นแล้ว ได้ไงครับว่ายครับว่าย ไม่มีอะไรใต้น้ำนะ ไม่มีนะ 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 ไม่ชอบเลย นี่ขึ้นบกไปจะเจอหมาปะเนี่ย โอเคเยี่ยมไป เฮ้ยมีหนูด้วย ยังไงเอ่ย ชึบ ปึ๊บ โอเค let's go ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้น โอเค ตอนนี้เรา อยู่ที่ไหนผมก็ไม่อาจจะทราบได้ ดูทางซ้ายสิ ทางซ้ายน่าจะ เราจะตกลงไปข้างล่างหรือเปล่า ผมลงไปทางขวาแล้วกัน เราอยู่ที่ไหนกันล่ะน้อง มีปุ่มสีแดงที่ยั่วยวนเราให้เรากดอีกแล้ว ซึ่งไม่ชอบเลย ลองกดดูสิ เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอเค ถูกต้องแล้วที่ไม่ชอบ เดี๋ยวโอ้โห ไม่เลย บาย โอเค ถูกต้องแล้วล่ะที่ไม่ชอบ ไม่น่าซนเลย เดี๋ยว เราสามารถดึงอันนี้ไม่ได้ใช่ปะ แปลว่าเราต้องกดปุ่มสีแดงแล้วก็วิ่งแบบจ้ำอ้าว แล้วค่อยขึ้นมาใหม่ โอเค เยี่ยม ไป ไปเลย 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 ฟึบ โอเค เฮ้ย อย่าโดน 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 หลายอันด้วย หลายอันด้วย มันคืออะไรอ่ะ มันเหมือนเป็น ตู้แคปซูลไหม ประมาณนั้นอ่ะ แล้วตู้นั้นมันคืออะไรเอ่ย มันเป็นตู้เปล่านะที่ผมเห็นเมื่อกี้ ไป ขึ้นไปดูอีกรอบหนึ่ง น่าจะ หมดละ มันอาจจะเป็นแค่กับดักอ่ะ ผมก็อยากรู้นะว่าในตู้มีอะไรกัน ไปฮะ โอ้ นี่ไง โห โรงงานนี้มันแบบ มีอะไรมากมายที่แบบ มันไม่ใช่โรงงานทั่วไปอ่ะ อันนี้คือปลูกอะไร ปลูกอะไรอ่ะ ปลูกต้นไม้ออร์แกนิกหรือเปล่าเนี่ย เต็มเลย อาจจะเป็นผักปลอดสารพิษนะ อันนี้คืออะไรเอ่ย ดึงไม่ได้อ่ะ มันไว้ทำอะไรอ่ะ ขยับไม่ได้ด้วยป่ะ โห มีต้นนี่มันต้นไม้ยักษ์เนี่ย น่าจะอายุหลายพันปีเลยครับทุกคน ใหญ่ไปเริ่มเลย แล้วก็มีตู้แคปซูลด้วย มันเหมือนตู้แคปซูลเอาไว้แบบให้คนอยู่เหรอ ใช่ไหม ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจอ่ะ <laughs> แอบสงสัยแบบมันมีคำถามเยอะมากเลย และตอนนี้ก็กำลังมีคำถามว่า เรามาทำอะไรที่นี่ ขึ้นได้ปะ เอ้า ดึงได้ด้วย เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ เก็ตละ ผมเก็ตละ อ๋อ ให้เราขึ้นแล้วเราไปขึ้น ก็กระโดดขึ้นไม้ทางซ้าย ถูกต้องไหม พุจุบ โอเค เยี่ยม ไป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  ยิ่งเล่นยิ่งงงนะ โอเค หนึ่งสองสามอุ้ย โอเค เยี่ยม เราอาจจะต้องแกว่งตัวเองไปทางนู้นถูกต้อง ถูกต้องไหม ถึงไหมอ่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป ผมนึกถึงตอนผมเล่น LIMBO เลยฟึบ ปุ่มสีแดงอีกแล้ว ปุ่มสีแดงอันยั่วยวนใจ มีความรู้สึกว่าถ้ากดแล้วน้ำมันจะขึ้นมาปะ เฮ้ย เรือของเรา เย้ ถูกต้อง โอเคครับทุกคน สำหรับ INSIDE ใน part ที่2นี่ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ได้เปิด map ขึ้นมาเลยว่าโรงงานนี้มันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็น ตอนแรกเราก็เห็นว่ามันเป็น โรงงานที่เอาคนเข้ามาทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ ใต้โรงงานก็มีสิ่งที่ถูกทิ้งไว้อย่างเช่นรถไฟ ที่อยู่ใต้โรงงานแห่งนี้ แล้วแถมอย่างเมื่อกี้ที่เราเจอมามันเป็น เหมือนสวนต้นไม้ครับ ผมจะเรียกว่าสวนผักออแกนิกมันก็ดูดีไป ซึ่งผมไปโฟกัสที่ตู้แคปซูลมากกว่าว่ามันคืออะไร เพราะว่าใน part แรกเราก็เห็นตู้แคปซูลถูกไหมเหมือนเขาจะต้องกักเก็บอะไรไว้ในตู้นั้นสักอย่างเนี่ย แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยครับ เราเล่นมาถึงตรงนี้เรายังไม่รู้เลยว่า เรากำลังสำรวจอะไรแล้วเราจะไปเจออะไรต่อ ในครั้งต่อไปนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมในครั้งต่อไปใน part ที่3นะครับว่าเราจะเจออะไรต่อนะครับสำหรับ part 2นี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับผมสำหรับ INSIDE สวัสดีครับ